Lamborghini Revuelto ไม่มีออปชันที่เป็นคาร์บอนสักชิ้นเลยนั้นเพื่อนเออแปลกแปลกแปลกน่าจะใช่นะถ้าผมจำไม่ผิด อ่านี่ไงทุกคนถ้าเดิมเลยอ่ะ จากโรงงานอ่ะตรงเนี้ยเขาจะเป็น Alcantara Alcantara อ่าแต่ถ้าใครที่ไม่ชอบ Alcantara นะก็มาเลือกออปชันให้เป็นหนังแปลกนะเพื่อนปกติอ่ะไอออปชันเนี้ย Alcantara มันจะต้องเสียเงินเพิ่มนะเออแต่พอมันเป็น จากโรงงานที่เป็น Alcantara เราก็อยากจะได้ที่มันเป็นหนังนะเพื่อนเออแปลกเนาะคนเราเนี่ยออปชันผมก็ประมาณนี้เองทุกคนเห็นปะ เนี่ยไม่ได้เยอะ คาดว่าออปชันเนี้ย ให้ผมเดานะน่าจะ ราคาอยู่ประมาณราวๆสี่ล้านบาทนะ ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะอาจจะถูกกว่าสี่ล้านด้วยอันนี้ผมแค่คาดการณ์ปกติเนาะเพราะว่าเราไม่มีออปชันที่เป็นคาร์บอน ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในอันนี้เรา save งบไปได้เยอะมากแล้วก็ออปชันที่เป็นเบรกคาร์บอนเซรามิกออปชันที่เป็น lifting ยกหน้าอันนี้คือมันไม่มีออปชันให้ติ๊กเพิ่มผมคิดว่าน่าจะไม่ถึงสามล้านด้วยด้วยซ้ำนะอันนี้ไม่แน่ใจอันนี้คือการคาดคะเนนะเพื่อน สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไป config เจ้า Lamborghini Revuelto ตัวใหม่ล่าสุดของเจ้ากระทิงดุกันนะเพื่อนผมคิดว่ามีหลายๆคนน่าจะเห็นรูปกันเยอะพอสมควรแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไป config กันฉบับ Ball VCK มาดูซิว่าผมจะ config Lamborghini Revuelto ออกมาหน้าตาประมาณไหนนะเพื่อนเอาจริงหลายๆคนน่ะใครที่อยากจะเข้าไปลองเล่นหรือว่าลอง config รถซูเปอร์คาร์ก็ เข้าไปเล่นได้นะเพื่อนง่ายมากเพียงแค่เราเปิด Google มานะแล้วเราก็พิมพ์ไปเลยว่า Lamborghini Revuelto แล้วก็ต่อท้ายด้วย config นั้นเพื่อนหรือว่าจะเป็นแบรนด์ซูเปอร์คาร์ยี่ห้ออะไรก็ได้เพียงแค่ใส่ยี่ห้อแล้วก็รุ่นต่อท้ายแล้วก็ต่อด้วย config นั้นเพื่อนมันก็จะระบุตรงตัวเลยแล้วก็กดเข้าไป config หน้าเว็บไซต์ Lamborghini ได้เลยนะเพื่อนบอกก่อนนะว่า Lamborghini ตัวใหม่คันนี้ให้แรงม้ามาถึง หนึ่งพันสิบห้า แรงม้าเลยเพื่อนถือว่าเป็น Lamborghini ที่เร็วและแรงที่สุดตั้งแต่ Lamborghini ผลิตรถมาเลยนะเพื่อนนี่สีเปิดตัวเขาจะเป็นตัวสีส้มแบบนี้เลยเพื่อนเอาจริงโคตรหล่อเลยเพื่อนสวยมากคือ Lamborghini ที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะตั้งแต่ Lamborghini ผลิตมานั่นก็คือ Lamborghini Murcielago เอส วี นะผมคิดว่าไม่มีรุ่นอะไรมาแทน Murcielago เอส วี ได้แล้วแต่พอคันนี้ออกมาผมรู้สึกว่าคันนี้แม่งมาแทนทุกสิ่งเลยทุกคนคือมันสวยมากมันสวยกว่า เอส วี เจ มันสวยกว่าตัว Lamborghini Siat อีกนะเพื่อนคือเอาจริงด้านหน้า อารมณ์เหมือนดีไซน์ใกล้เคียงกันนะเพื่อนเพราะว่าดีไซน์ด้านหน้าเขาเป็นเหมือนไฟหน้าตัว Y แบบแนวนอนนะเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่ม config กันเลยแล้วกันเนาะก็อันนี้เขาจะ config มาให้อยู่แล้วคือเป็นสีเปิดตัวคือจะเป็นสีส้มนะล้อดำแล้วก็จะเป็นเบรกสีดำเนาะแล้วก็ภายในจะเป็นสี two-tone ก็คือส้มตัดดำนะเพื่อนแต่ว่าเราก็จะเลือกแบบตัว basic เลยก็คือไม่มีออปชันอะไรเลยนะเพื่อนอันนี้คือเป็นรถที่แบบ basic เลยก็คือเป็นโครงรถเลยเจ้า Lamborghini Revuelto นะเพื่อนเอาจริงผมว่ารถเดิมๆแม่งก็สวยอยู่แล้วนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่ารถเดิมๆเขาให้ออปชั่นอะไรมาบ้างที่เราแทบจะไม่ต้องกดเลย เอาจริงผมว่าล้อเดิมมันก็ดูสวยอยู่แล้วนะเพื่อนแต่รู้สึกว่าที่ผมไปหาข้อมูลมา ล้อตัวที่เปิดตัวเขาจะเป็นล้อแม็กขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะสำหรับล้อด้านหน้านะล้อด้านหลังจะเป็นขนาด ยี่สิบสอง นิ้วถือว่าใหญ่มาก แล้วก็เบรกอ่ะอันนี้ Lamborghini ตัวใหม่เขาให้เบรกคาร์บอนเซรามิกมาเลยอันนี้เพื่อนๆไม่ต้องไปเสียตังค์จิ้มออปชั่นเพิ่มนะเพื่อนปกติอ่ะถ้าเป็นออปชั่นเบรกคาร์บอนเซรามิกอ่ะเราจะจิ้มออปชั่นอยู่ประมาณหลักล้านนะเพื่อนเฉพาะจานคาร์บอนแบบนี้นะเพื่อนแล้วถ้าเราจะเปลี่ยนสีคาลิปเปอร์อันนี้ก็เพิ่มอีกหลักแสนนะเพื่อนเอาจริงผมว่าเดิมๆมันอ่ะ ก็สวยอยู่แล้วนะผมชอบดีไซน์ด้านท้ายมากโดยเฉพาะตรงดีไซน์ท่อเขาออกมาคือมันอารมณ์เหมือนเราขับเครื่องบินเจ็ตเลยเพื่อนแล้วก็ไฟท้ายเขาก็จะดีไซน์เป็นตัว Y เนาะแต่ว่าเป็นตัว Y แบบแนวนอนนะเพื่อนเออสวยมากเลยอะ แล้วก็ห้องเครื่องอันนี้ห้องเครื่องผมไม่แน่ใจนะว่าทาง Lamborghini Revuelto เขามีกระจกปิดห้องเครื่องหรือเปล่าหรือว่าเขาเป็นแบบ เปิดโชว์ห้องเครื่องแบบนี้เลยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมดูคลิปในต่างประเทศที่เขารีวิวรถกันนะพยายามสังเกตแล้วมันเหมือนแบบเขาพยายามจะโชว์ห้องเครื่องนั้นเพื่อนแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันมีตัวแบบแผ่นอะคริลิกอะไรที่มันปิดกั้นห้องเครื่องหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเวลาฝนตกอะไรเงี้ยน้ำมันเข้าอ่ะมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นดีไซน์ด้านหน้านะเอาจริงก็ดีไซน์เหมือนอารมณ์คล้ายๆ Lamborghini Siat นะเพื่อนคล้ายๆกันเลยแต่ว่าเขาก็จะปรับเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆนั้นเพื่อนอันนี้คือเป็นรอบรถนะเจ้า Lamborghini Revuelto อ่ะเดี๋ยวจะมาเริ่ม config ให้ดูเลยแล้วกันเนาะว่าฉบับ Ball VCK จะ config มาออกมาหน้าตาประมาณไหนนะก่อนอื่นเลยก็เลือกสีก่อนเอาจริง Lamborghini ผมชอบรถสีแดงที่สุดนะเพื่อนมีสีแดงแล้วก็สีเขียวนะแต่ว่าวันนี้เราจะ จิ้มเป็นสีลอสโซมานะเพื่อนก็คือเป็นสีแดง รู้สึกว่าสีแดงลอสโซมาจะไม่เสียตังค์นะเพื่อนรู้สึกว่าสีนี้จะฟรีแต่ว่า ไม่รู้ว่าถ้าอยู่ใน Lamborghini ตัวใหม่เนี้ย เราจะต้องเสียเงินเพิ่มหรือเปล่านะเพื่อนแต่ว่าสีเปิดตัวก็จะเป็นสีส้มนี้เนาะเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะเป็นสีส้มแบบนี้ นี่ คล้ายๆประมาณนี้แหละแต่ว่าผมจะเอาเป็นสีแดงแล้วกันเนาะเพราะว่าผมชอบรถสีแดงอ่ะต่อไปก็เลือกล้อแม็กอันนี้คือจะเป็นล้อลายเดิมนะแต่ว่าแค่เปลี่ยนสีนะหน้ายี่สิบหลังยี่สิบเอ็ดนะเพื่อนก็คือจะมีสองสีเนาะจะมี matte ไทเทเนียมแล้วก็จะเป็นสี skin black แต่ว่าตัวนี้จะเป็นสีเงินก็คือไม่เสียตังค์นะเพื่อนอ่ะถ้าเกิดใครที่อยากจะได้ล้อลายเดิมแต่ว่าเปลี่ยนสีก็มาเลือกออปชันนี้ได้แต่คิดว่าน่าจะเสียตังค์หลักแสนนะเพื่อนแค่เปลี่ยนสีล้อแม็กนะเอางี้ถ้าเกิดใครที่อยากจะเปลี่ยนสีล้อแม็กอะไม่อยากเสียตังค์อะแนะนำว่าไป diff สีล้อนะเพื่อนราคาแค่หลักหมื่นเองเพื่อนคือถ้าเกิดเราเบื่อสีเดิมอะเราก็ลอกออกได้นะอันนี้คือข้อดีนะ ต่อไปผมว่าจะ config เป็นล้อลายใหม่ล่าสุดนะก็คือเป็นล้อตัวนี้เลย ก็คือเขาเป็นล้อฟอนต์เนาะหน้า ยี่สิบเอ็ด หลัง ยี่สิบสอง สีก็จะมีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะเพื่อนจะมี skin black แล้วก็จะเป็นตัว skin black diamond นะเพื่อนอ่ะเดี๋ยวขอลองดูหน่อย ก็จะอารมณ์คล้ายๆเหมือนกับพวกอ่าลาย diamond cut นะเพื่อนผมไม่ค่อยชอบล้อสีประมาณนี้นะ อ่าตัวก้านข้างนอกเขาจะเป็นสีเงิน แล้วก็ตรงขอบข้างในเขาจะตัดดำผมไม่ค่อยชอบดีไซน์ล้อสีประมาณนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นสีตัว สีบรอนซ์อ่าก็คือจะเป็นสีทองสำหรับใครที่แบบอยากจะสุดนะเพื่อนผมคิดว่าไอ้วงเนี้ยน่าจะหลักล้านนะ แต่ว่าเราอยากจะได้รถสีแดงตัดดำเนาะก็เลือกเป็น skin black แล้วกันเนาะเป็นล้อสีดำอ่ะก็จะประมาณนี้เลยหน้า ยี่สิบเอ็ด หลัง ยี่สิบสอง แล้วก็มี option อะไรบ้าง แล้วก็ที่จะมี option เพิ่มนั่นก็คือจะเป็นน็อตไทเทอ่ะเอ้ยปกติไม่เคยเจอนะ Lamborghini ให้ config น็อตไทเทนะอ่ะเราก็ติด config ไป ปึ๊บ ผมไม่รู้ว่ามันช่วยเรื่องการขับขี่มากน้อยแค่ไหนเพื่อนหรือว่าอาจจะแบบลดน้ำหนักนะ แต่ว่าดูทรงแล้วมันคงลดไม่ ไม่ได้แบบเยอะมากมายหรอกเพราะว่ามันเป็นแค่แบบน็อตห้าตัวเองนั้นเพื่อนแล้วก็ตรงฝาดุมตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นแบบคาร์บอนนะ แต่ว่าล้อลายใหม่ตอนแรกเข้าใจว่าเขาจะทำเป็นฝา center lock นะแต่ว่าไม่มีนะเพื่อนไม่เหมือนพวกแบบ Lamborghini เอส วี เจ นะ ก็เป็นแค่ฝาดุมตรงนี้เพื่อที่จะเป็นลายคาร์บอนนะแล้วก็จะเป็นโลโก้ Lamborghini เนาะต่อไปก็เบรกอ่าเบรกเขาก็จะมีสีดำสีส้ม สีเหลือง สีแดง แล้วสีเงินแล้วก็สีเขียว สีเขียวเขาจะมีสองเฉดนั้นเพื่อนจะมีเขียวแบบทึบๆหน่อยแล้วก็จะเขียวแบบเขียวสว่างนะเพื่อนผมรู้สึกว่า อ่าเบรกเขาอาจจะดีไซน์ใหม่นะเพื่อนจะไม่ใช่เบรกตัวเดียวกับตัว Lamborghini Aventador นะรู้สึกนะแล้วก็จานจานจานเบรกเนี้ยไซส์ก็จะใหญ่ขึ้นนะเพื่อนเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะแล้วก็ผมจะ config เบรกเป็นสีแดงแล้วกันเนาะเพราะว่ามันจะได้ตัดกันนะเพื่อนรถสีแดงล้อสีดำตัดเบรกสีแดงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรอบคันนิดนึงว่าจะสวยแค่ไหนเนาะ Lamborghini Revuelto เป็นไงเพื่อนผมว่า option ประมาณนี้ถือว่าสวยแล้วนะไม่ต้องไปติ๊กอะไรเพิ่มเติมเลยเพื่อน รถสีแดงเปลี่ยนล้อ option นิดหน่อยแล้วก็เลือกสีคาลิปเปอร์เบรกเนาะเบรกก็ไม่ต้องไปเพิ่มนะเพื่อนก็คือเป็นคาร์บอนเซรามิกจากโรงงานแต่ลิฟต์หน้าไม่แน่ใจว่าจะมีให้หรือเปล่า แล้วก็พวกลิ้นดำอะไรตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะมี option หรือเปล่าว่าจะเป็น high gloss หรือว่าจะเป็นดำด้านอะไรเงี้ยคิดว่ามันน่าจะเป็น option เพิ่มนะเพื่อนนะผมว่าประมาณนี้ถือว่าลงตัวแล้วนะไม่ต้องมีอะไรเยอะเลยเพื่อน <laughs> แค่นี้ผมว่าโคตรสวยเลยดูดิ ดีไซน์สวยมาก เอาจริงแทบจะไม่ต้องจิ้มอะไรเลยเพื่อน เออ ชอบชอบชอบ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มชิ้นใหม่เลยแล้วกันเนาะ เป็นตัว Top View อ่ะ อันนี้จะเป็น Engine นั้นเพื่อนมาดูซิว่ามันคือชิ้นไหน อ๋อ มันคือชิ้นนี้ครับเพื่อนๆ ก็คือจะเป็นตรงตะแกรงตรงนี้จะเป็นสีแบบไทเทนะเพื่อนก็คือจะเป็นออกเงินเงินเนาะ แต่ผมรู้สึกว่าของเดิมมันสวยอยู่แล้วอะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นดำเนาะ อันนี้มันก็ต้องต้องเป็นสีดำ มันก็จะดูแบบกลืนๆกัน เออ อันนี้ผมไม่เอาแล้วกันเนาะ ต่อไปก็ detail เดี๋ยวมาดูซิว่าจะมีอะไรให้เลือกเล่นบ้าง อ่า อันนี้จะเป็น Style Package High Gloss Black อ่ะเดี๋ยวลองดูเป็นชิ้นไหน อืม จะเป็นชิ้นตรงนี้ครับเพื่อนๆ ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวผมขอหมุนภาพให้ดูนิดนึง เขาจะเป็นส่วนตรงนี้ครับเพื่อนๆ ก็คือจะเป็นพวกเหมือนอ่าช่องตรงลิ้นหน้าตรงเนี้ย แล้วก็กรอบตรงเนี้ย ปกติผมรู้สึกว่า Lamborghini ทุกรุ่นนะเวลาเราไม่ติ๊ก option นะ เขาจะเป็นสีดำด้าน แต่พอเราติ๊ก option ไปอ่ะมันก็จะมีให้เพิ่มนะว่าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถก็ได้ก็คือตรงเนี้ย แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเป็นสีแดงก็ได้ หรือว่าเราอยากจะได้ให้มันตัดกันก็คือเลือก option ให้เป็น high gloss นะเพื่อนรู้สึกว่า option นี้ก็น่าจะหลักแสนนะเพื่อน อันนี้เราเลือกเป็น Black High Gloss แล้วกันเนาะ แล้วก็จะมีตรงนี้ อืม อันนี้จะมี Body Color เดี๋ยวผมลองติ๊กให้ดูแล้วกัน นี่ไงที่ผมพูดถึงก็คือจะเป็นตรงนี้ครับทุกคน ใต้คิ้วไฟหน้าตรงเนี้ย ก็คือจะเป็นสีแดงนะ ผมรู้สึกว่ามันดูแปลกๆเนาะ เนี่ยผมว่าสีเนี้ยไม่สวยอยู่แล้ว แล้วก็จะมีตรง screen black อาจจะลองดูว่าชิ้นไหน อ๋อ มันคือชิ้นนี้ครับทุกคน ชิ้นตรงนี้ อ่า ตรงแถวๆที่ปัดน้ำฝนนะ ก็คือจะเป็นแบบ black high gloss นั้นเพื่อนนี่ ตรงนี้ ดำเงานะ ปกติมันจะเป็นสีแบบดำด้านคล้ายสีพลาสติกนะเพื่อนนะ แล้วก็เอา option นี้ไปแล้วกันเนาะ แล้วก็ Engine Engine ก็จะเป็น option ก็คือจะเป็น Skinny Black นะเพื่อน เอาจริงมันก็คือ Black High Gloss นั่นแหละ เป็นสีดำเงานะเพื่อน ถ้าเดิมเลยรู้สึกว่าจะเป็นเหมือนดำด้านๆ คล้ายๆเหมือนพวกแบบสีดำพลาสติกนั่นแหละเพื่อน อ่ะ เรา option ไปแล้วกันเนาะ เป็นสีดำเงาแล้วกันเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นดำเงาด้วยนะ เอ้ย ก็ดูสวยดี แล้วก็โลโก้ โลโก้ก็สามารถเลือก option ได้นะเพื่อน ก็คือจะมีทั้งสีดำเงา แล้วก็จะเป็น matte black matte black ก็จะเป็นดำด้าน ผมเอาเป็นดำเงาแล้วกันเนาะ ตรงนี้ อ่า ปกติเดิมเลยเป็นโลโก้ Lamborghini สีเงินนั้นเพื่อน แล้วก็เอาเป็นสีดำเงาแล้วกันเนาะ แล้วก็มีท่อที่จะเป็น option กดเพิ่มได้นะเพื่อน ปกติเดิมเลยรู้สึกว่าจะออกเงินเงินสีไทเทนั้นเพื่อน สีแบบคล้ายๆเหมือนไม่เชิงสีเงินนะเพื่อนจะเป็นสีแบบออกด้านๆนิดนึงนะ แต่ว่าอันนี้เขาก็จะเลือก option ให้เป็น matte black ได้ก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นดำด้านนะตรงเนี้ย โคตรเท่ครับเพื่อนๆ หูเท่มาก เอาจริงนะ สีเดิมก็ก็ดูสวยอยู่แล้ว สีดำก็ดูดุยิ่งขึ้นนะเพื่อน หูข้างหลังนี่คือแบบดูดิ ดุมากทุกคน คิดว่าออปชันน่าจะมีประมาณนี้ แต่รู้สึกว่า Lamborghini Revuelto ไม่มีออปชันที่เป็นคาร์บอนสักชิ้นเลยนั้นเพื่อน เออ แปลกแปลกแปลก ต่อไปอันนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็น สีที่เขาแบบ อันนี้มาให้นะเพื่อน เหมือนอารมณ์แบบ recommend นะประมาณเนี้ยอะรอบคันก็ประมาณนี้นะเพื่อนก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ รถของผมก็จะเป็นตัวรถสีแดงเนาะ สี Rosso มา แล้วก็พวกลิ้นออปชั่นอะไรตรงเนี้ยเราก็จะเลือกเป็นสี ดำ skinny black นั้นเพื่อนอ่ะกระจกมองข้างก็ไม่สามารถปรับออปชันได้ให้เป็นสีดำหรือคาร์บอนเนาะ ล้อก็จะเป็นขอบ ยี่สิบเอ็ด หลัง ยี่สิบสอง นั้นเพื่อน แล้วก็เบรกเป็นคาร์บอนเซรามิก อันนี้ก็ติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้ว แล้วก็คาลิปเปอร์เบรกก็เป็นสีแดงหน้าหลังนั้นเพื่อน ห้องเครื่องก็เป็นสี skinny black นั้นเพื่อน แล้วก็ชุดด้านท้าย diffuser ตรงนี้รู้สึกว่าก็น่าจะเป็นสีดำปกตินั้นเพื่อน รู้สึกว่าไม่มีออปชันให้เพิ่ม แล้วก็โลโก้เป็นดำเงา ท่อก็เป็นสีดำด้านนั้นเพื่อนประมาณนี้เลย อ่ะเดี๋ยวเราไปดู interior ก็คือภายใน อันนี้ภายในเดิมหน้าตาเขาจะประมาณนี้เพื่อน ถ้าเกิดเป็นตัวที่เขาเปิดตัวเขาจะเป็นภายในสี two-tone นะ ก็คือจะเป็นส้มดำนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเลือกกันว่าจะเอาสีอะไรดี ผมรู้สึกว่า Lamborghini ตัวใหม่เขาดีไซน์เบาะมาใหม่นะ แต่เอาจริงทรงเบาะผมรู้สึกว่าคล้ายๆ Huracan แต่ว่าไม่มีออปชั่นที่เปลี่ยนให้เป็นเบาะ bucket seat นะ หรือว่าเป็นพวกแบบเบาะคาร์บอนอะไรเงี้ยที่แบบเป็นตัวพิเศษอะคู่ละล้าน อันนี้ไม่มีให้นะ เอองงมากเลยเพื่อน ทรงเบาะรู้สึกว่าอารมณ์คล้ายๆกับ Huracan นะ <laughs> เพื่อนใกล้เคียงกันมาก อ่ะเดี๋ยวเราลองมาเลือกสีก่อนว่าจะเอาประมาณไหน คือต้องบอกงี้เพื่อน Lamborghini อ่ะผมเคยไปรีวิวมาไม่ต่ำกว่า ห้าถึงสิบ คันนะเพื่อน ส่วนใหญ่ออปชันที่เวลาเขาติ๊กภายใน interior ส่วนใหญ่เขาจะเลือกเป็นออปชันนี้ครับทุกคน ก็คือเราจะเดินด้ายสีข้างๆประมาณนี้ทุกคน พอนึกออกปะ อารมณ์เหมือนสมมติอ่ารถสีแดงใช่ไหม ภายในเขาก็จะคุมโทนเป็นสีดำเนี่ยแหละ เราก็จะเดินด้วยเป็นด้ายสีแดงตัดก็คือประมาณนี้เลย เพราะว่าสเปคเนี้ยมันซื้อง่ายขายคล่องเพื่อน คือถ้าเกิดเราไปเลือกแบบออปชันที่เป็นแบบอย่างเงี้ย เนี่ยที่เป็นแบบเบาะเป็นสีแบบเนี้ย ผมบอกเลยว่ามันต้องคนชอบจริงๆนะ ถึงจะซื้อนะ ถึงจะซื้อต่อมือสองที่แบบเป็นสีแบบเนี้ย เพราะว่ามันค่อนข้างซื้อยาก แต่ส่วนตัวผมอะผมอะชอบออปชันที่เป็นสีประมาณเนี้ย เนี่ย Color Trim เนี่ยผมชอบสีประมาณเนี้ย แต่ส่วนใหญ่อะคันที่ผมไปถ่ายหลายๆคันอะ Lamborghini หรือว่าซูเปอร์คาร์หลายๆแบรนด์อะส่วนใหญ่เขาจะชอบ config ประมาณเนี้ย ก็คือเป็นตัวเบาะสีดำเนาะ แล้วก็จะเดินด้ายอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่ามัน ค่าใช้จ่ายมันก็ไม่แพงด้วยมันประมาณหลักแสนนะเพื่อนแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดเป็น option ประมาณนี้รู้สึกว่าก็ ก็น่าจะครึ่งล้านนะเพื่อนแต่ว่าผมจะเอาเป็นตัวนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมชอบภายในที่มันเป็นสี two-tone อะ ภายในเราจะเลือกเป็นสีแดงแล้วกันเนาะเป็นดำตัดแดงอ่าก็จะประมาณนี้เลยเพื่อนภายในก็จะมีประมาณนี้เลยเพื่อนเห็นไหม หัวหมอนแล้วก็ตรงกลางเนาะแล้วก็พวกแผงประตูคอนโซลตรงนี้ก็คือจะเป็นดำตัดแดงหมดเลยผมว่าประมาณเนี้ยโคตรสวยเลยเพื่อนผมชอบรถดีไซน์ที่แบบ ภายในแบบเป็นสี two-tone อ่ะรู้สึกว่าเวลาเราเข้าไปนั่งอ่ะมันไม่เบื่อเพื่อนดูดิเห็นปะคอนโซลเขาจะแบบเป็นดำตัดแดงอย่างนี้เลยแล้วก็เอออันนี้เขาให้มาเป็นคาร์บอนจากโรงงานเลยเพื่อนแล้วก็ตรงกรอบเรือนไมล์ตรงเนี้ย หรือว่าตรงพวงมาลัยตรงเนี้ย เราไม่ต้องไปติด option เพิ่มให้เป็นคาร์บอนเลยนะเพื่อนแล้วก็ตรงเนี้ยเออปกติ Lamborghini หลายๆรุ่นนะเราจะต้องติด option เพิ่มนะเพื่อนเออแต่ว่าพอเป็นตัว ตัว Revuelto อ่ะเราไม่ต้องไปเสียเงินเลยนะคาร์บอนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่ามีอะไรให้เลือกบ้าง เราเลือกประมาณนี้แล้วใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นด้ายครับทุกคนคือเดิมเลยอ่ะมันจะเป็นแดงด้ายแดงเนาะ แล้วก็พวกตรงสีดำตรงเนี้ยมันก็จะแบบเป็นด้ายสีดำนะเพื่อนแต่ว่าผมจะเอาอ่าสีดำตัดด้ายแดงแล้วก็สีแดงตัดด้ายดำนะเพื่อนเพื่อที่จะเห็น detail มากขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองดูว่าจะสวยแค่ไหนนี่ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เป็นไงเป็นไง อ่าทีนี้เราจะเห็น detail ภายในรถมากขึ้นครับทุกคนเห็นไหม นี่ตรงเบาะตรงนี้เห็นไหมเราก็จะเห็นว่ามันจะแบบมันจะคมขึ้นนะเพื่อนแต่ว่าถ้าเกิดของเดิมเลยมันจะประมาณนี้ ก็คือมันจะเป็นสีแดงไปเลยเห็นไหมทุกคนเขาจะเป็นสีแดงไปเลยก็คือเราจะไม่เห็น detail ตัวเบาะเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเรามาเลือก option ตรงนี้เขาก็จะ สลับกันนะเพื่อนเป็น two-tone เห็นไหมตรงเนี้ยกรอบตรงเนี้ยเห็นปะเออผมว่าแบบเนี้ย โคตรสวยเลยชอบชอบชอบ ประมาณนี้แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วแล้วก็ภายใน อันนี้เป็น fully electric รู้สึกว่าน่าจะเป็นเบาะไฟฟ้าอ่ะติ๊ก option นี้ไปเอาจริงเบาะไฟฟ้าก็ถือว่าเป็น option ที่ค่อนข้างสำคัญมากนะในการ ในการ config รถซูเปอร์คาร์นะเพื่อนเพราะว่าอย่าลืมนะรถพวกนี้ รถราคาหลัก สามสิบถึงสี่สิบ ล้านน่ะเขาไม่ให้เบาะปรับไฟฟ้ามาเพื่อนก็คือเลื่อนมือแบบ manual เลยนะเพื่อน แต่ว่าพอใส่ option ไฟฟ้าไปอ่ะก็น่าจะ สองถึงสาม แสนต้องมีนะ แล้วก็ตรง belt อ่ะสามารถเลือกสีได้เนาะ รถเราภายในสีแดงเราก็ต้องเอาเป็นสี แดงนี้แล้วกันนะเพื่อนอ่ะ belt นี้ก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นแสนนะ อ่าจะเป็น belt แดงเออผมว่าก็สวยดีนะ แล้วก็อ่าเดี๋ยวมาดูส่วนตรงนี้ อืมภายในก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะให้เลือก เดี๋ยวขอลองหน่อยอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรเอ่ย เดี๋ยวขอดูหน่อย อ๋อ มันคือตรงนี้ครับทุกคนก็คือแผงประตู เดิมเลยอ่ะ Lamborghini อ่ะแผงประตูเขาจะเป็น Alcantara เนาะแบบเป็น Alcantara แบบเรียบไปเลย พอเราเลือก option เนี้ยเขาจะเป็นเหมือนแบบ เย็บตรงเนี้ยให้มันเป็นรู้สึกว่าเป็นลายเดียวกับลายเบาะนะ แต่ผมว่าผมชอบลายเดิมมากกว่านะเพื่อน มันดูเยอะไปถ้าเกิดเราเลือกเนี่ยอ่ะเดี๋ยวมาดูอันนี้ อันนี้คือ option อะไรเอ่ย อีกอันหนึ่ง อ๋อ ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นฝั่งคอนโซลด้านหน้านะ รู้สึกว่าจะเปลี่ยนให้เป็นแบบ เป็นคอนโซลหนังนะเพื่อน อ่ะเดี๋ยวขอดูหน่อย นิดนึง น่าจะใช่นะ ถ้าผมจำไม่ผิด อ่า นี่ไงทุกคน ถ้าเดิมเลยอ่ะ จากโรงงานอ่ะ ตรงเนี้ยเขาจะเป็น Alcantara Alcantara อ่า แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบ Alcantara นะ ก็มาเลือก option ให้เป็นหนัง แปลกนะเพื่อนปกติอ่ะ ไอ option เนี้ย Alcantara มันจะต้องเสียเงินเพิ่มนะ เออ แต่พอมันเป็น จากโรงงานที่เป็น Alcantara เราก็อยากจะได้ที่มันเป็นหนังนะเพื่อน เออ แปลกเนาะคนเรา แล้วก็มีตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นคอซ่าอะไรสักอย่างหนึ่ง ขอติ๊กหน่อย อืม จะเป็น อ๋อ จะเป็น Alcantara ทั้งคันเลยครับเพื่อนๆ ก็คือเดิมเลยอ่ะ มันจะเป็นหนังเนาะ ตรงนี้ คอนโซลนี้จะเป็นหนัง จะเป็นหนังตรงเนี้ยที่ เวลาเราขับรถอ่ะ เข่าเราจะชนเนาะ อ่ะ ตรงเนี้ยที่ผมเรียกว่าที่ที่วางขาแล้วกันนะเพื่อน ก็คือถ้าเกิดเราติ๊ก option เพิ่ม เออ มันจะเป็น Alcantara หมดเลย รวมไปถึงตัวเบาะด้วยนะ เบาะก็เป็น Alcantara ด้วยนะคน อ่ะ ผมติ๊ก option นี้แล้วกัน ชอบชอบ แล้วก็ตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้น่าจะเป็นจากโรงงานอยู่แล้วเพื่อนก็คือจะเดินขอบตรงเนี้ย ตรงพรมอ่ะ ก็คือเป็นตัดแดงนั้นเพื่อน ตัดแดง อ่ะ ถ้าเกิดไม่ไม่ติ๊ก option เพิ่ม รู้สึกว่าน่าจะเป็นสีดำนะ แต่ตัดแดงก็สวยดี อ่ะ ต่อไปเป็นพวงมาลัย พวงมาลัยรู้สึกว่าเดิมเลยให้เป็นหนังนะ ถ้าติ๊ก option เพิ่มจะเป็น Alcantara บอกก่อนนะว่าข้อดีของ Alcantara นั่นก็คือหนึ่งเลย สวย สองคือกันไฟนะเพื่อน เอาจริงข้อเสียมันเยอะมากนะ Alcantara เรื่องการดูแล เรื่องฝุ่นเกาะ เอาจริง Alcantara แบบผมก็มีนะพวงมาลัยที่เป็น Alcantara บี เอ็ม ผมอะ แรกๆอะมันดีนะ มันนุ่มกระชับมือมาก พอเราใช้ไปนานข้อเสียของ Alcantara ก็คือ เวลาเราขับรถอะเหงื่อเราจะออกที่มือใช่ไหมทุกคน เวลาเราจับพวงมาลัยมากๆอะ ไอ้ตรงที่เราจับอะมันจะแห้งเว้ย แล้วมันจะแข็งทุกคน แล้วมันจะเป็นแบบ เป็นแบบคราบขาวๆอะไรเงี้ย แล้วก็ข้อเสียของมันอีกอย่างนึงก็คือ มันไม่สามารถทนพวกแบบกุญแจรถขีดข่วนได้นะเพื่อน เพราะว่าถ้ามันขีดนิดเดียว Alcantara คือขาดเลยนะเพื่อน แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าที่มันเป็นพวกคอนโซลหนังนะ เพราะว่าคอนโซลหนังถ้าเราจอดตากแดดมากๆอ่ะ พวกตรงนั้นอ่ะมันจะกรอบนะเพื่อน แต่ว่า Alcantara ก็คือมันก็ไม่กรอบนะเพื่อน ก็คือมันมันอยู่แบบมันทนมาก แต่ข้อเสียก็คือแบบมันแพ้น้ำแพ้ฝุ่นอะไรพวกเนี้ย มันเรื่องการดูแลมันค่อนข้างแตกต่างกันนะ ภายในรู้สึกว่าน่าจะประมาณนี้นะเพื่อนก็ไม่ได้มี option อะไรให้กดแล้วแหละ ภายในก็เป็นสี two-tone ดำตัดแดงเนาะ แล้วก็จะเป็น พวก Alcantara อ่าประมาณนี้ที่เราติ๊ก option เพิ่มเนาะเนี่ยภายในประมาณนี้เลยก็คือตรงนี้ เขาจะเป็น Alcantara นะเพื่อนตรงกลางก็จะเป็นหนังเนาะแล้วก็แซมด้วย Alcantara โอ้ โคตรสวยเดี๋ยวมาดู option หน่อย ฝั่งนี้จะมี option Passenger Display อ่าเดี๋ยวเราติ๊กหน่อย อ๋อก็คือจะเป็นด้านตรงนี้ครับทุกคนก็คือจะใส่เป็นหน้าจอแสดงผลเนาะให้คนนั่งข้างได้เห็นเนาะว่าตอนนี้เราขับรถอยู่โหมดอะไรความเร็วเท่าไหร่นะเพื่อนตอนแรกคิดว่า option เนี้ย ให้ติดรถมากับตัว Lamborghini Revuelto นะแต่ว่าต้องเสียเงินเพิ่มนะอ่ะก็เอาไปสวยแล้วก็ อีกอันนึงก็คือจะเป็น option แก้วกาแฟเพื่อนแก้วกาแฟ ถ้าเป็นเพื่อนๆซื้อรถระดับ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านเพื่อนๆจะใส่ไหมไอ option เนี้ย ผมคิดว่า option เนี้ย Lamborghini Huracan option เนี้ย แก้วเดียวประมาณ เจ็ดหมื่น เพื่อนแต่ไอตัว Revuelto อ่ะมีสองแก้วผมไม่แน่ใจว่า มันจะบวกเพิ่มอีก เจ็ดหมื่น หรือเปล่าถ้าบวกเพิ่ม เจ็ดหมื่น ก็สองอันเนี้ย ที่ใส่แก้วอ่ะก็ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเพื่อนสำหรับผมนะ ผมรู้สึกมันไม่ค่อยเหมาะรถซุปเปอร์คาร์จะมาใส่แก้วกาแฟนะผมรู้สึกว่ามันตลกเราไม่เอาแล้วกันเนาะภายใน option ก็จะประมาณนี้เพื่อนอาจจะขอเราไปจิ้ม option หน่อย ภายในเอาจริงก็จะเป็นพวกน่าจะเป็นเรื่องเซ็นเซอร์ต่างๆนะเพื่อนอ่ะติ๊กไปแล้วกันเนาะเรื่องเซ็นเซอร์การขับขี่ parking pack อะไรเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่ามันช่วยเรื่องอะไรบ้างแต่ติ๊กไปก่อนแล้วก็จะเป็น warranty ห้าปีอ่ะติ๊กไป อ่า อันนี้น่าจะเป็นตัวฟิล์มก็ติ๊กไปแล้วกันนะเพื่อนประมาณนี้ smartphone connect ไม่ต้องการประมาณนี้แล้วกัน option หลักๆเราเลือกที่มันจำเป็นที่สุดนะ เดี๋ยวเราดาวน์โหลดโบรชัวร์ให้ดู อ่าครับทุกคนตอนนี้ผมก็โหลดไฟล์ พี ดี เอฟ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวมาดูซิว่ารถผมมี option อะไรบ้างนะเพื่อนจากเมื่อกี้เนาะ ก็นี่เลย โคตรสวยเลยเพื่อน เดี๋ยวมาไล่ option ดีกว่าอย่างตัวสีเนาะเราจะเลือกเป็นสี Rosso มาอ่านี่คิดว่าเป็นสีแดงที่ไม่เสียเงินนะแต่ไม่รู้ว่ามาอยู่ใน Lamborghini ตัวใหม่จะต้องเสียเงินหรือเปล่านะล้อเป็น option นะขอบยี่สิบเอ็ดหลังเป็นยี่สิบสองนะหน้าหลังนะเพื่อนไม่เท่ากันนะยางรู้สึกว่าให้มาจะเป็นตัว Bridgestone ตัว Potenza Sport นะแล้วก็สีคาลิปเปอร์ option เพิ่มนะก็เป็นสีแดงเลย จานเบรกเป็นคาร์บอนเซรามิกจากโรงงานอยู่แล้วอันนี้ก็ไม่ต้องเสียเงินนะก็ save งบไปประมาณหนึ่งล้านกลมๆนั่นเพื่อนช่วงล่าง lifting รู้สึกว่ามันไม่มีให้ติ๊กกันเพื่อนน่าจะมีให้อยู่แล้วนะเนี่ย option หลักๆนะชุดตรงนี้ก็จะมีมีล้อมีสีเบรกมีน็อตไทเทมีฝาดุมกลางชุดนี้คิดว่าน่าจะตีเป็นกลมประมาณสักสักสักล้านหนึ่งแล้วกันนะเพื่อนผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แต่ล้อรู้สึกว่าน่าจะ แปดถึงเก้าแสนต้องมีผมให้ประมาณไม่ข้ามล้านสองแล้วกันนะอ่ะ ต่อไปก็รอบคันก็จะมีพวก option ต่างๆก็คือจะมีลิ้นหน้าที่เป็นพวกดำเงานะเพื่อนพวกกรอบไฟตรงเนี้ย แล้วก็จะเป็นพวกอ่าตรงข้างหน้าพวกตรงที่ปัดน้ำฝนตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยปกติมันจะเป็นดำเงาเนาะอันนี้เราก็เป็น option ให้เป็นสี skinny black ดำเงานะเพื่อนท่อก็จะเป็นสีดำเงาอ่าดำด้านนั้นเพื่อนโลโก้ดำเงาอะไรพวกนั้นแหละ แล้วก็ภายในนี่ชอบมากภายใน ภายในผมเอาออปชันเป็น two-tone ดำตัดแดงนะ แล้วก็ตรงเนี้ยปกติมันเป็นหนังนะ เราออปชันเพิ่มให้เป็น Alcantara แล้วก็เดินด้าย ให้เป็นสีดำตัดแดงนะเพื่อน แล้วตรงที่เป็นสีดำให้มันตัดแดงเข้าไปเพิ่มนะเพื่อนคือ stitching นี้เสียเงินนะ แล้วก็นี่ passenger display อันนี้ก็ เพิ่มนะเพื่อนก็คือเป็นออปชันเพิ่มในตรงเนี้ย แล้วก็ belt อ่ะ belt ก็เป็นออปชันเพิ่ม แล้วก็ fully electric เบาะปรับไฟฟ้าอันนี้ออปชันเพิ่มพวงมาลัย Alcantara อันนี้ออปชันเพิ่ม อ๋อ แล้วก็เพิ่มเติมนะ คันนี้ Lamborghini ตัวใหม่อ่ะเขาใส่ฟังก์ชันการขับขี่มาให้ถึง สิบสาม โหมดเลยนะเพื่อนบอกเลยว่าขับมันมันจัดเลยอ่ะ ภายในก็ประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรละ อืม มีออปชันอะไรอีกนะ ไม่ได้พูดถึง น่าจะประมาณนี้นะเพื่อน น่าจะมาประมาณนี้ น่าจะหมดแล้วเนี่ย ออปชันผมก็ประมาณนี้เองทุกคนเห็นปะ เนี่ย ไม่ได้เยอะ คาดว่าออปชันเนี้ย ให้ผมเดานะ น่าจะ ราคาอยู่ประมาณราวๆสี่ล้านบาทนะ ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะ อาจจะถูกกว่าสี่ล้านด้วย อันนี้ผมแค่คาดการณ์ปกติเนาะ เพราะว่าเราไม่มีออปชันที่เป็นคาร์บอน ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายใน อันนี้เรา save งบไปได้เยอะมาก แล้วก็ออปชันที่เป็นเบรกคาร์บอนเซรามิก ออปชันที่เป็น lifting ยกหน้า อันนี้คือมันไม่มีออปชันให้ติ๊กเพิ่ม ผมคิดว่าน่าจะไม่ถึงสามล้านด้วยด้วยซ้ำนะ อันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้คือการคาดคะเนนะเพื่อน แล้วก็เขารู้สึกว่าเขาจะมีบอกไซส์ยางด้วยนะเพื่อน เออ ดีมากเลยเนี่ย Bridgestone นั้นเพื่อน ยางด้านหน้าจะเป็น สองหกห้า สามสิบ ยี่สิบเอ็ด นะเพื่อน ด้านหลังจะเป็น สามห้าห้า ยี่สิบสอง อาร์ ยี่สิบสอง นั้นเพื่อน ถือว่าหน้าสัมผัสยางกว้างมาก แล้วแก้มคือแบบ เล็กมากเลยเพื่อน แต่บอกก่อนนะ วิ่งล่วงท่อนี่คือแบบ ล้อดุ้งแน่นอน เป็นไงครับทุกคนกับการ config เจ้า Lamborghini Revuelto คันใหม่ของผมนะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดคันนี้ ในประเทศไทยมีใครจองแล้วผมจะพยายามไปถ่ายคลิปมาให้เพื่อนได้ดูแน่นอนนะเพื่อน เดี๋ยวมาลุ้นกันสิว่าคนไทยคนแรกที่ครอบครองคันนี้จะเป็นใคร แต่ผมคิดว่ามีจองแล้วแน่นอน Lamborghini ตัวใหม่คันนี้ระดับพันม้านะเพื่อน Lamborghini ไม่เคยทำรถที่แรงม้าเยอะขนาดนี้มาก่อน ผมคิดว่าในเมืองไทยน่าจะมีจองไม่ต่ำกว่า หนึ่งถึงสอง คันนะเพื่อน คิดว่าระดับหัวหัวเขาจองกันแล้วแหละ แล้วก็รอวันเปิดตัวแล้วก็รอวันส่งมอบนะ ถ้ามีโอกาสนะได้ไปถ่ายโอ้โหบอกเลยว่าเป็นบุญมากนะเพื่อนประมาณนี้ เอาเป็นว่าใครชอบคลิปแนวนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วใครที่อยากจะชมรถซูเปอร์คาร์ยี่ห้ออะไร คอมเมนต์กันมาเยอะ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้เพื่อนได้ดูนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย